สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม battlepillars นะครับ เนื้อเรื่องป่าของจ่าสิบเอกทิกกี้ทาวี่นั่นเองนะครับผม ใน EP นี้เราก็จะไปเล่นกันต่อในภารกิจที่6ถึง10 เนาะถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะได้เจอกับจ่าสิบเอกทิกกี้ทาวี่แล้วเราจะมาดูกันว่าเขาจะเนื้อตัวเขาจะเป็นยังไงนะ จะใช้อาวุธอะไรกับเรา ปัจจุบันนี้พี่อาร์มก็เล่นเก็บเลเวลมาจนได้ฐานนะครับ ได้ใบไม้เวล3แล้วนะ skin อะไรก็ใช้ skin นี้บ้างดีไหมโอ้ยมันบวก stat ด้วยนี่หว่า skin พวกนี้นะครับ ถ้าสีแดงได้บวกอะไร บวก damage 5%ลบเลือด 5%สีเขียวไม่มีอะไร สีดำ skin นักเลงนะครับ บวก5 damage ลบ speed 0.25 ต่อ 1 ปล้องนะครับ แล้วก็บวก armor บวกเกราะ 0.05 ต่อปล้อง แล้วก็บวก 100%นะครับ ถ้าเกิดแต่ละปล้องนั้นแตกต่างกัน indifferent นะครับ ลองดูก็ได้นะ ลองใช้ skin นี้ดู ข้อเสียคือมันเดินช้า ช่างมันเถอะ เดินช้าไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่ปัญหา ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนอาวุธก็ตามนี่เลยครับ missile พี่อาร์มก็เลเวล2หอยทากเลเวล2แมงหวีเลเวล2ปืน2ขา3เกราะ3แล้วก็ปืนใหญ่3นะครับ ประมาณนี้ชิ้นส่วนอื่นๆก็ยังไม่ได้เอามาซื้อ แต่พี่อาร์มก็ว่าจะเอา มันจะมีหนืดไอเนี่ยน้ำอ๋อมันคือน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งหนืด อันนี้ดีพี่อาร์มชอบ แต่เราลองมาดูภารกิจที่ 6 ก่อนว่ามันยากแค่ไหน นะครับผม มาเราจะอัพบ้านกันก่อนครับ ตอนนี้เราคือนักเลง skin นักเลง ลองใช้ดู ส่งไปก่อน <laughs> โคตรเก๋าอ่ะ มาเด้นักเลงนะเว้ย ฝั่งนู้นเข้ามาเป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งหนืดนั่นเอง เราก็ไม่น่าเป็นไรมั้งเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกมั้ง เรามี heal นะครับผม heal แต่ก็ไม่ได้ heal แรงอะไรมากหรอก heal เบาๆ โอ้โหเขาเดินเร็วว่ะ มาถึงหน้าบ้านเราละไอ้ด้วยความที่ว่ามันหนืดเนี่ย เวลาเราใช้ skin นักเลงเนี่ยมันก็จะยิ่งหนืดหนักกว่าเดิมนะเนี่ย ไป ลูกพ่อ skin นักเลงเนี่ยมันก็ช้าอยู่แล้วนะครับ พอมาโดนหนืดเข้าไปนี่มันก็จะยิ่งช้าหนักกว่าเดิม ยิงเข้าไป บึ้ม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 นั่นแหละ ยังไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตาย แต่เราน่าจะทนได้นะ เอา missile ออกไปอีก ตายกันไป เรานะตาย ฝั่งเขาก็มากันเยอะครับ ลองเอาปืนใหญ่ไปสิ คือปืนใหญ่เราก็แทงได้นิดๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านจะแตก บ้านจะแตกครับผม พี่เข้ามากันไม่หยุดเลยครับ เรามัวแต่ดู skin ไง เราไม่ส่งหนอนออกไปไงครับ มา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 ส่งหนอนออกไปก่อน เน้นไปที่ missile ก่อนครับ missile launcher เอาตรงนี้ให้มันหายไปจากบ้านเราก่อน ตัวแท้งไป เอาละเริ่มละเริ่มโต้คืนได้แล้วครับ พวกตัวแท้งเริ่มไปอยู่แนวหน้าละเราจะส่งตัวแท้งไปเยอะๆเพื่อที่จะล่อแมงหวี่แมงวันให้มันโจมตีตัวแท้ง พอมันโจมตีตัวแท้งเสร็จปุ๊บเนี่ย missile ที่อยู่ข้างหลังของเราก็จะได้ยิงฟรี ยิ่งเราใช้จำนวนปล้องเยอะเท่าไหร่ skin นักเลงเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มเลือดให้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามใส่ปล้องเยอะๆ แต่ว่ายิ่งใส่เยอะเท่าไหร่นะครับ ความเร็วเขาก็จะลดลงนั่นเอง แต่ก็เราก็จะชดเชยด้วยการเติมขาลงไปนะครับ เงินใช้ให้เรื่อยๆครับ เงินใช้เรื่อยๆ เรารวย โอเค จบเรียบร้อย ไปโดนเขาตอกอยู่หน้าบ้านซะนานเนาะ อยากจะได้หนอน heal อีกสักเลเวลจังเลยครับ มันดีมากเลยนะ OP สุดๆ จัดไปเลเวล3ครับ ไม่ใช่หนอน heal หอยทาก หอยทาก heal มาครับมาครับ ทีนี้ก็เลเวลภารกิจที่ 7 นะ เอ้ย skin นักเลงเรานี่ก็โอเคนะ ส่งตัวแท้งไปก่อน คราวนี้หอยทาก heal เราตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ไหนดูซิว่าจะ OP แค่เฮ้ย OP นั่นน่ะ ถ้าเกิดมีหอยสัก2อะ เราจะเดินช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าปล้องมันยาว แต่ถ้าเกิดปล้องไม่ซ้ำกันเลยอ่ะมันจะเร็ว แต่เราต้องการปล้องซ้ำๆกันเพื่อที่จะมีหอยทากมาฮีลให้นั่นเอง โอ้โห ยิงสบายว่ะแบบนี้ ส่งตัวแท้งไปอีก เขายิงเราไม่เข้าเลยอ่ะ เจอละ เจอตัวโกงละ หอยทากนี่ หอยทากฮีลนี่โกงสุดๆ ทีนี้ก็ส่งพวก missile ของเราไป โอ้โห ส่งไปแต่หอยทากก็ได้มั้งเนี่ย ก่อเกิดไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้ง เพราะว่า skin นักเลงเนี่ยนะครับ เขาจะได้บวกเลือดบวก armor อยู่แล้วนะ ในปล้องแต่ละปล้องนะครับ มันบวก armor หรือว่ามันบวกอะไรวะพี่ยามลืมไปละ สมองนี่ไปหมดแล้วครับ เพิ่งอ่านมาได้แท้อ่ะ โอ้โห ยิงกันบ้าน ไม่มีใครทำอะไรเราได้ heal นี่โหดจริง แต่ถ้าเกิดมัน heal ดีแบบนี้เดี๋ยวหลังๆเชื่อว่าเขาจะมีตัว heal มาสู้กับเราเหมือนกันนะครับ คงมีหอยทาก heal โหดๆมาเหมือนกันเรียบร้อย ถ้าเขามีหอยทาก heal โหดๆเราก็คงจะต้องใช้อาวุธอะไรที่มันรุนแรงขึ้น แต่ว่าตอนนี้เอาไว้ก่อนครับ ไปภารกิจที่ 8 กันก่อนดีกว่าครับ ไหนดูซิคราวนี้เอาเป็นหอยทาก 7 ปล้องไปเลย ฝั่งนู้นนี่ไม่ต้องบุกกลับมาเลยครับ เราค้ำอยู่หน้าบ้าน โอ้โห เดินช้ามาก <laughs> มัน skin นักเลง เอ้ย มันเป็น skin นักเลงอะเนาะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ <laughs> อย่าหาทำ <laughs> โอ้ย ไปส่งพวกธรรมดาไปก่อน <laughs> แต่ก็รับประกันได้ว่าเลือดจะไม่มีวันลดแหละ ถึงแม้ว่าเขาจะเดินช้านะครับ โอ้โห เดินโคตรช้าบอกเลย ส่งตัวแท้งธรรมดาไปก่อนดีกว่า ตัวแท้งที่เดินเร็วๆไอ้ตัวแท้งเดินช้า โห เดินวันวันหนึ่งจะถึงฐานเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย แต่ก็ปล่อยมันเดินไปครับ เราก็ส่ง missile เราออกมา ปืนใหญ่บ้าง ปืนใหญ่เราก็โหดนะ โอ้ไอหนอนอืด <laughs> โอ้ย อย่าหาทำ อย่าหาทำแบบนี้ มาปืนใหญ่ยิงเข้าไป มีปืนใหญ่ยิงอยู่ด้านหน้าก่อนจะถึง missile launcher นะครับ มันก็จะดีหน่อยๆ จริงๆ พอเรามีพวกตัวทงตัวแทงนี่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ก่อให้พวก missile ก็ได้มั้งเพราะเขาอยู่หลังสุดอยู่แล้วนะครับ พวกตัวแท้งไปกันถึงแนวหน้าแล้วครับ แต่หนอนแท้งของเรานี่ <laughs> เดินช้ามาก นี่คือครั้งสุดท้ายที่พี่อาร์มจะเล่นแบบนี้ ยกเว้นว่าพี่อาร์มจะได้ขาที่ดีมา ถ้าได้ขาดีๆมาก็ เราก็จะเอาหอยทากออกไปสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใส่ขาเข้าไปนั่นเองนะเขาก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ขาแบบเลเวล3อะไรเงี้ย เรียบร้อย ทีนี้ก็ถึงภารกิจที่8เอ้ยไม่ใช่8ดิภารกิจที่9แล้วครับผม เซตเดิมวิธีเดิม เพิ่มเติมคือขบวนหอยทากของเราเราจะไม่เอาแบบนี้แล้วนะครับ พอครับอย่าหาทำครับ ใส่ speed ให้บ้างครับ เขาจะได้เดินเร็วๆ แต่ใส่ไป2อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้นะครับ แต่ก็มาลองดูก่อนดูเขาจะวิ่งเร็วไหมเอ้ยวิ่งเร็วอยู่ใช้ได้ จริงๆใส่ไปอันเดียวก็น่าจะได้นะขาเนี่ย ดูว่าจะเป็นยังไง โอ้โหฮิวดีฮิวดี แม้แต่2ตัวมาลุมเราก็ยังพอสู้ได้อยู่นะครับ missile ไป missile ไป3ปืนใหญ่ไปอีก2ของเขามีน้ำผึ้งโยนน้ำผึ้งมาแล้วครับ เราก็ยังเฉยๆอยู่ แล้วมันก็ฮิวเวอร์ฮิววังอะไรขนาดนั้นครับฮิวเยอะเกิน ปืนใหญ่ missile ปืนใหญ่ missile ไป ถ้าเกิด ปล้องแต่ละปล้องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยมันจะบวก 100% อันนี้ก็แตกต่างกันเกินไปนะ เป็นแบบขบวนรวมมิตรครับพอจะถึงหน้าบ้านแล้ว ฝั่งนู้นไม่สามารถจะทำอะไรเราได้แล้วครับ แมงหวี่แมงวันก็ไปโจมตีไอตัวฮิลเรานั่นแหละ ก็ไม่สามารถที่จะโจมตีเราเข้าเอ้ยเข้าเหมือนกันนั่นน่ะ ถ้าโดนลุมหนักๆหน่อยนะครับ แมงหวี่แมงวันก็ยังน่ากลัวอยู่ เป็นศัตรูที่น่ากลัว เรียบร้อย พี่อามว่าไอ้ขบวนฮิวอ่ะ น่าจะสามารถสู้กับจ่าสิบเอกทิกกี้ทาวีได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ งูรางวัลก็คือแอปเปิล75 ลูก แล้วก็ได้มะเฟืองมาอันหนึ่งด้วยนะ มาเซตเดิมวิธีเดิม อันดับแรกขบวนฮิวจริงๆ ขาเดียวก็ได้มั้ง ลองดูจะเดินเร็วไหมครับ เออ ก็เดินเร็วใช้ได้อยู่พอได้ เขามาละ เป็นน้ำผึ้ง2คาราเพอาเป็นน้ำผึ้ง2หนาม1แล้วก็ฮิว1นะครับ จัดไปครับ ปืนใหญ่ออกไป ปืนใหญ่ออกไป เพราะเรามีตัวแท้งแล้ว ปืนใหญ่เราก็ใช้งานได้ ก็ยังยิงเราไม่เข้าอยู่นะ เพราะว่าเราฮิวโกงไงหอยทากมันโกง แบนหอยทากดีไหมเนี่ย แบนด้วยตัวเองแบบ ว่าห้ามใช้หอยทากอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช้หอยทากเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นเกราะแบบนี้นะครับ อะไรแบบเนี้ยแต่เกราะมันก็ไม่ได้ฮิวไง เพราะสุดท้ายเดี๋ยวตัวแท้งเราก็ตาย ต้องดูว่าด่านหน้าๆนะครับ ภารกิจหน้าๆเนี่ย อาวุธของฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งศัตรูเราเนี่ยจะโหดแค่ไหน ถ้าเกิดมันโหดมากๆ ยังไงเราก็น่าจะฮิวไม่อยู่ ตอนนี้มันก็ยังอยู่แบบกลางๆเกมอยู่นะ แบบต้นเกมค่อนไปทางกลางเกมอะไรเงี้ย มันก็จะยังไม่โหดมาก เชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มาละแมงหวีแมงวัน แมงหวีแมงวันมันจะไปกัดใครครับ กัดตัวแท้งครับ ดีมันไม่กัดตัวทำ damage เรานะครับ กัดตัวทำ damage เราเราก็จะลำบากนิดๆหน่อยๆ เรียบร้อย ทีนี้ก็ถึงคราวของจ่าสิบเอก ทิกิทาวีเขาจะใช้อาวุธอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกัน โหแมงหวีแมงวันมันก็กัดเราตอนเราอยู่เฉยๆนะ มันก็เป็นอะไรที่โหดหุยอะไรเนี่ย น้ำผึ้งครับผม เป็นน้ำผึ้งแบบว่าพิเศษ โคตรน้ำผึ้ง แล้วมันมีอาวุธอะไรมาด้วยเมื่อกี้นี้ตึมตำตึมตำครับ อ๋อหนามปล่อยหนามแล้ว โอ้โห โอ้โห ตัวแท้งเราเลือดกระบด แต่เราฮิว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 ก่อนฮิวก่อน โอ้มันฮิวได้ครับ ตัวแท้งเราฮิว โอ้โห เรียบร้อย ฮิวแค่ไหนก็ไม่รอด แต่เขาก็ใกล้ตายแล้วนะ จ่าสิบเอกทิกกี้ทาวี่ครับผม เรียบร้อย unit เราสแปมเร็วไง โหถ้ามันเอาตัวแท้งเราลงแบบนี้เนี่ย อนาคตก็เริ่มไม่แน่แล้วครับ ว่าเราจะใช้ตัวแท้งโคตรฮิวหอยทากของเราเนี่ยชนะได้ ปลดล็อก skinป่านะครับผม เป็นป่าแดง นี่คือ skin ป่าครับ อันนี้ skin แดง นี่คือ skin ป่า สถานะก็คือเลือด-5แล้วก็ทนติดพิษ 5 แล้วก็บวกความเร็ว 0.5 นะครับ ต่อ 1 ปล้องนั่นเอง ถ้าเราใช้ 7 ปล้องก็บวกความเร็วเท่าไหร่ 7 5 35 3.5 หน่วยนะครับ ก็เร็วนะ คือมันก็ตรงข้ามกับ skin นักเลงนะครับ ที่มันจะลบ speed ทุกๆ ปล้องทีละ 0.25 นั่นเอง แต่ทุกๆ ปล้องเนี่ยก็จะได้เกราะเพิ่มขึ้นมา 0.05 เหมือนกัน แต่ damage บวก 5% นี่คือโคตรโหดโคตรเถื่อน ต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องสู่สารของแฟรงเกนพิลล่านะครับ เหมือนเราจะเจอกับหนอนซอมบี้หรอคราวนี้ ลักษณะนี่สีม่วงๆล้างๆมานี่แน่ๆเลยครับ เจอซอมบี้แน่ๆหนอนซอมบี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเนื้อเรื่องต่อไปอีก 2 เนื้อเรื่องก็จะจบแล้วนะครับ เฮ้ยผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม battlepillars ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม